สวัสดีครับ คุณสุชาวดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านอาหารอะไรสักที่
เจ้าคุณจิ้มจุ่มหมูกระทะใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่แว่นนะ มองไม่เห็นนะ
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ
อากาศดี
สั่งไปกี่อย่างครับเนี่ย
สั่งไป8อย่าง
กินกี่คนวะ
2คนค่ะ1 คนกับอีก1พายุ
หนึ่งคน กับหนึ่งคนนี้ครับ ก็ช่วงนี้เราก็นั่งรออาหารนะครับ ก็จิบน้ำเย็นๆไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่ามี
น้ำอะไรน้ำมีฟอง
ผมกินเบียร์ ส่วนอันเนี้ยคนใช้กินเป๊ปซี่พอแล้วอย่าไปกินเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเรามีอาหารอะไรมาครับ
มาแล้ว2เมนู
มาแล้วสมบูรณ์อันนี้คืออะไรครับ
อันเนี้ยคือ อะไรอ่ะกุ้ง
ยำกุ้งสด
ไม่ใช่ยำตำกุ้งสด
เอ้ยตำกุ้งสด น่ากินมากครับ
ใส่ปลาร้า อันเนี้ยคือเขาเรียกสบายนาง
และนี่คือ อ่าฮะ
มันคือผ้าคีริ้วมันเป็นวัว
วัว
เป็นเครื่องในวัว ส่วนหนึ่งอะนะแต่เป็นยำ
น่ากินไหม
น่ากินฝน พี่จิ๋วกินไม่ได้อะมันเป็นเนื้อไงแต่หนูกินเองอันเนี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
เสียสละ
รอดูอีกเมนูที่เหลือนะจ๊ะ และนี่ก็คือ
หมึกแช่มะนาว
หมึกนึ่งมะนาว
อ้าวหมึกนึ่งมะนาว <laughs> อันนี้หมูร้องไห้
หมึกแช่มะนาว มาครับ หมูร้องไห้นะครับ นี่คืออาหารนะครับ เยี่ยม
อร่อยมากเลยอ่ะส้มตำอ่ะ
อร่อย
เผ็ด
นี่นะครับ
อันเนี้ยอร่อย ไม่ค่อยได้กินบ่อยอ่ะ สะอาดมากเลยไม่คาว
ถูกใจไหมจ๊ะ
ใจเกือบเลี้ยวอีกร้านนึงแล้วประเด็นอ่ะ
เป็นไงบ้าง <laughs>
เผ็ดอ่ะ อร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
เอาแล้วเอาแล้ว <laughs>
อืม
เป็นไง
อืมอืม อืม เผ็ดมาก อร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บหลายแซ่บเลย
ของใครนะ ของฝนคนเดียว
ไอติมอะไรครับ
จะเท่
อยากกินเหรอ
ไม่แต่เขามีถั่วด้วยอะแล้วเราไม่กินถั่วทำไงล่ะเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่ด้วยเราก็เอาออก
นะ ต้องเปลี่ยนเป็น นะครับ เอาถั่วทิ้งครับเดี๋ยวดูคำแรกนะครับคำแรกคำแรกคำแรกเป็นไงครับ
ก็ไอติมกะทิป่ะ
อะไรเป็นไงครับกะทิ กิน
อร่อย ตามมาติดติด
ปีกไก่ทอดน้ำใหม่
เนี่ยก็บอกแล้วว่าเออสั่งมาเลยสองจานสองจาน
อันนี้คือจานที่สองและดูจานแรกครับ ซึ่งผมไม่ได้กินเลยจานแรก
มันก็กินให้ไง
อ๋อกินให้
ต้องชิมให้แบบมียาพงยาพิษแบบอะไรหรือเปล่าแล้วพอ
อ๋อ อ๋อก็เลยต้องสั่งจานสองมา
ใช่พอฝนกินแล้วมันเออมันกินได้ไม่เป็นอะไรก็พี่ก็ค่อยกินไง
อ๋อ อ๋อเป็นห่วงสามีต้องกินจานแรกให้ก่อน
ถูกต้อง
สุดยอดครับหายากนะครับดูสภาพจานแรกครับเหลืออยู่ชิ้น เดียวอะและดูจานที่สองครับ
อันนี้หนูจอง
<laughs> อร่อยไหม อร่อยขนาดนั้นสี่ถ้วยเลยเหรอ อ๋อไม่มีคำตอบเลยดูจากสีหน้าก็รู้แล้ว สี่ถ้วยนะถ้วยที่สี่นะฮะ
มันสดชื่น
สดชื่นนะครับ